หยุด 4 สิ่งนี้ชีวิตดีกว่าเดิม 1. หยุดโทษ ถ้ามัวแต่โทษคนอื่นก็คงไม่ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไข ถ้าไม่รับผิดชอบอะไร ชีวิตก็คงไม่ได้พัฒนา ถ้ามัวแต่ปัดความรับผิด ชีวิตก็ไม่มีสิทธิ์รับชอบครับ เพราะมือที่รับผิดและรับชอบ มันเป็นมือมือเดียวกัน อย่ามัวแต่โทษสิ่งอื่นครับ โทษสิ่งแวดล้อม โทษสิ่งรอบตัว โทษปี่ โทษกลอง โดยไม่เคยมองตัวเอง ฉะนั้น take charge of your life รับผิดชอบชีวิตตัวเองให้เต็มที่ เพราะเรามีชีวิตเดียวครับ ถ้าอยากจะเขียนประวัติของตัวตน อย่ายอมให้คนอื่นถือปากกา ถ้าอยากขึ้นสูงเสียดฟ้า อย่าเหยียบหัวชาวบ้านเป็นบันได และอยากประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ ต้องรับผิดชอบในชีวิตตัวเองครับ 2. หยุดใจร้อนหาทางลัด สำเร็จภายในข้ามคืน รวยแบบฉับพลัน ทำได้ภายใน 3 นาที หรือลดได้ภายใน 7 วัน ฟังแล้วก็อยากทำตาม แต่ทุกอย่างมันมีเวลา ขึ้นบันไดก็ให้ขึ้นทีละก้าว กินข้าวให้กินทีละคำครับ คงไม่มีใครเติบโตเร็วได้ด้วยการหายใจเพิ่มเป็น2เท่า ทุกอย่างมันมีเวลาของมันอยู่ อดทนรอคอยอย่างเข้าใจ เพราะเราไม่อาจจะเก็บผลไม้ได้ในวันที่เพิ่งเสร็จจากการหว่านเมล็ดพันธุ์ครับ 3. หยุดข้อนี้ มีข้อใดที่ทำให้คุณไม่ลงมือทำสักที ข้อที่ 1 ยังไม่พร้อม ข้อที่ 2 ยังไม่มีเงิน ข้อที่ 3 ยังไม่มีเวลา ข้อที่ 4 ยังไม่มีเพื่อนร่วมทำ ข้อที่ 5 ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ มีข้อเดียวที่ทำให้คุณทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ก็คือมีข้ออ้างที่จะไม่ทำครับ 4. หยุดตั้งเป้าหมายต่ำกว่าที่ควรได้ ถ้าเป้าหมายเราคืออยากได้แชมป์ เราจะซ้อมมากมายเพื่อให้ได้แชมป์ แต่ถ้าเป้าหมายก็แค่ไปร่วมการแข่งขันสบายๆ เราไม่ต้องซ้อมก็ได้ และเราก็ไม่มีวันได้แชมป์ครับ ฉะนั้นเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นการกำหนดการกระทำ อย่าตั้งเป้าหมายต่ำ เพราะสิ่งที่น่าเสียใจคือตั้งเป้าหมายต่ำแล้วดันทำได้ ทั้งทั้งที่ศักยภาพนั้นมีมากมาย แต่ไม่ได้ใช้ออกมาครับ ฉะนั้นตั้งเป้าหมายให้สูงเอาไว้ แล้วใส่ให้เต็มที่ ใส่ให้เต็มร้อย เลือกจะเป็นนก นกกระจอกก็บินได้ นกอินทรีก็บินดี แต่ถ้าจะบินทั้งที เลือกเป็นพญาอินทรีไปเลยครับ